สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงคนวันพุธนะคะ จะเป็นสถานการณ์โดยภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือน กับชาววันพุธในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะเรียกว่าด้วยเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับชาววันพุธนะคะ ใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ นะคะ มาดูชาววันพุธนะคะว่าสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเงิน การพูดคุย การเจรจาข้อตกลงนะคะ การหยิบยื่นข้อเสนอหรือว่าการทำสัญญานะคะ เรียกว่าสามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข งานบัญชีนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการค้าขายไพ่สามเหรียญเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเรียกว่า มีลูกค้านะคะนะดึงดูดลูกค้าเข้ามา มีลูกค้าวนไปวนมานะคะ แวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะยังอ่านได้ถึงในเรื่องของคำว่าการเงินด้วยนะ เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ มีเข้ามาไม่ขาดมือเลยทีเดียว Magician นะคะ ประกบตัวนะคะ Magician เนี่ยเรียกว่ารอบรู้นะชอบเรียนรู้เป็นคนที่ใฝ่รู้นะคะ รอบรู้ทุกอย่างนะคะ หรือว่าบางคนนี้นะคะ Magician เนี่ยเขาเขาอ่านได้ถึงการเป็นทูตการเป็นสื่อนะคะนะสื่อกลางเป็นตัวประสานนะคะ งานขายงานเซลล์ได้นะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดติดต่อประสานงานนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้แสดงนะคะนะความรู้ความสามารถถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ชาววันพุธนะในเดือนนี้นะคะ เรียกว่า ตัวคุณเองต้องแต่งตัวให้ดูแบบสดใสนะ เออ entertain เก่งนะคะ ต้องพูดจาให้เยอะ พูดจาให้เก่งนะคะ เรียกว่าต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีแนวโน้มในเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ก็เรียกว่ามันกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะนะ เรียกว่ามันกำลังจะเติบโตนะคะ มันจะกำลังจะให้ผลผลิตที่ดีกับคุณนั่นเองนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ การงานติดต่อประสานงานราชินีดาบนะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ ในเดือนนี้นะชาววันพุธนะคะ ดูเหมือนจะเด่นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ เรียกว่าการวางแผนนะคะ ไอเดียความคิดสิ่งต่างๆ ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะเรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะ รวมถึงพวกไพ่ Judgment เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าที่ผ่านมาใครที่ต้องลุยต้องสู้ต้องใช้ความเพียรพยายามต้องใช้ความอดทนสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย ในเดือนนี้นะคะ Judgment ขึ้นมาคำพิพากษานะคะ เขาเรียกว่าทำสิ่งไหนมันก็จะทำให้เราได้สิ่งนั้นนะคะ คุณทำดีคุณย่อมได้ดีนะคะ เรียกว่าคุณคุณปลูกต้นโพคุณก็จะได้ต้นโพอ่ะคุณปลูกต้นพริกคุณก็จะได้ต้นพริกประมาณนั้นเลยนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ ก็เรียกว่าถ้าที่ผ่านมาคุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความขยันนะคะ ก็เรียกว่าการเรียนในในเดือนนี้นะคะ เรียกว่ามันก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณนะคะ ใครตกงานว่างงานคุณออกไปสมัครงานนะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนของการเริ่มต้นนะคะนะ การเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง เพราะเด็กถือไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ Magician การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ การสร้างตัวตนนะคะนะ หรือว่าอาจจะสร้างแบรนด์เนมอะไรที่เป็นของตัวคุณเองนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นมาก จะมีที่ปรึกษาเข้ามานะคะหรือว่าจะมีคู่หูมี buddy ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ตำแหน่งงานเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชา เมตตาเอ็นดูนะคะ จะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานนะคะ ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ เหมือนที่บอกนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานเซลล์นะคะ การค้าขายอันนี้เด่นมากนะคะไพ่ Magician นะ แปดถ้วยเห็นไหมทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าบางคนนี้ทำงานควงกะเข้ากะนะคะ หรือว่าบางคนแปดถ้วยเนี่ยทำงานจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับคนที่บ้าน ไม่มีเวลาให้กับคนรักกันเลยทีเดียวนะคะพวกไพ่แปดถ้วยเนี่ยข้อเสียของชาววันพุธขี้น้อยใจ ขี้กังวล ขี้วิตกนะคะ เรียกว่าอ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่ายนะคะนะอะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกนิดๆหน่อยๆก็จะทำให้ชาววันพุธรู้สึกว่าวิตกละกังวลละนะคะไพ่ใบนี้นะคะทำงานจนแบบบางทีอ่ะลืมดูแลตัวเองนะคะ ลืมดูแลสุขภาพตัวเองหนึ่งเหรียญนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมาก็เรียกว่าคุ้มกับสิ่งที่คุณทำนะคะ คุ้มกับสิ่งที่คุณรอคอยนั่นเองไพ่หนึ่งเหรียญเห็นไหมมันเป็นการเริ่มต้นทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกว่า เรียกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่า ชีวิตเปิดเนาะการงานเปิดนะคะนะการเงินเปิดสำหรับชาววันพุธเลยทีเดียวนะคะไพ่หนึ่งเหรียญบ่งบอกในเรื่องของคำว่าการเงินที่ดี มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ โชคลาภลอยแบบฟุกๆนะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ เรียกว่าการเงินชาววันพุธมาดะเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจากรายได้ประจำนะคะ หรือว่าโชคลาภลอย หรือว่าเงินปันผลนะคะ เงินจากการออมนะคะ เงินเงินส่วนแบ่งนะคะ เงินสหกรณ์ เงินจากการเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน เป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ ก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะสะพัดในเดือนนี้นะคะ หรือใครที่กำลังจะมองในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าอันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ สองเหรียญเห็นไหมชาววันพุธขี้วิตกกังวลนะคะ ราชินีถ้วยรอบคอบนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านนะคะ แม่บ้านแม่ศรีเรือน งานบริการงานโรงแรมได้นะคะ เรียกว่าเอ่อ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้ด้วยนะ ดูแลบ้านดูแลครอบครัวก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ถามว่าชาววันพุธนะ ในเดือนนี้อยากจะบอกว่ามันมันไม่มีอะไรที่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะต้องติในเรื่องของงานเนาะใครที่รองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะอ่าหรือใครที่ออกไปสมัครงานในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้ด้วยมาดูซิชาววันพุธจะแนะนำอะไรกับไพ่จะแนะนำอะไรกับชาววันพุธในเรื่องของงานบ้างนะคะ ราชินีเหรียญการลงทุนนะคะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ การการลงทุนทำธุรกิจกิจการบางคนอาจจะแบบมีเงินอยู่สักก้อนหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะลงทุนทำอะไรดีช่วงนี้นะคะ อาจจะกำลังมองหากองทุนหรือเรียนรู้ในเรื่องของอ่าเกี่ยวข้องกับพวกเงินลงทุนเงินออมอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วพวกราชินีเหรียญเนี่ยบางคนก็อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆนะคะ เพราะบางคนก็เรียกว่าอาจจะยังมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินนะคะ ที่มันยังค้างค้างนะคะ หรือว่ายังเคลียร์ไม่จบเคลียร์ไม่หมดนั่นเองนะแต่ช่วงนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีในเรื่องของคำว่ารายรับเยอะ แต่ก็รายจ่ายก็มากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาววันพุธคุณก็ต้องเรียกว่าวางระบบระเบียบนะคะ แผนงานการใช้แผนการนะคะ ในการใช้เงินให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ แปดดาบเห็นไหมมันเป็นในเรื่องของคำว่าหนี้สินนะคะหนี้สินที่เรียกว่าอาจจะเป็นหนี้สินเก่าที่ยังเคลียร์ไม่จบไม่หมดนะคะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเคลียร์ได้นะคะ เรียกว่ามันจะดูโล่งมันดูจะโปร่งสบายอ่ะในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเส้นทางหลายๆอย่างมันเปิดนะคะนะของชีวิตชาววันพุธจากที่เคยอึดอัดอัดอั้นมานะคะ เหนื่อยมาทุกมานะคะ เรียกว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆมีสตอรี่ดีๆเข้ามาแล้วในเดือนนี้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเอกสารนะคะ ตัวเลขจากเด็กนะคะ หรือตัวเลขจากความฝันก็จะให้โชคด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการเงินนี้หมดหมดหาได้นะ Magician เข้ามานะคะ หมดหมดหาได้หาเงินเก่งใช้เก่งนะคะไพ่สองเหรียญบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันพุธความรักนี่ไม่ค่อยเด่นนะแปดถ้วยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก เพราะในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่าเห็นไหมการงานการหาเงินบางคนมีสังคมนะคะ ออกไปติดต่องานกับลูกค้านะคะ ไปเจอเจอกับลูกค้าเลยทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่ แต่โดยภาพรวมถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันพุธนะคะ เรียกว่าคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ เหมือนกับช่วยกันทำมาหากินน่ะนะ เพราะเขาก็เป็นเด็กถือไม้เท้าเหมือนกัน ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเร่งกันสร้างนะคะนะ สร้างอนาคตสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ แต่อาจจะยังสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เรียกว่าคุยกันด้วยความสบายใจคุยกันด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่มีอะไรผูกมัดกันมากกว่า มันยังเป็นในลักษณะของการคุย แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ สานสถานะขึ้นไหม ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์สานสถานะขึ้นนะ สำหรับคนที่อยู่ในมุมของคำว่าคนคุยนะ ส่วนคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะ หรือคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียกว่าพร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนละนะคะ เออ แต่ถ้าถามว่าจะสละโสดหรือยังอาจจะมีการพูดการคุยกันอยู่บ้างนะ แต่ถ้าสละโสดหรือยังเนี่ย หมอฟ้ามองว่าบางทีก็อาจจะยังนะ แต่มันอาจจะมีเรื่องของข้อตกลงพูดคุยกันนู่นนี่นั่น วางแผนอนาคตกันแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่ว่าคุณจะมีคู่ คุณจะโสดนะคะ หรือว่าเพิ่งคบกันนะคะ หมอฟ้ามองว่าในในเดือนนี้มันเป็นอะไรที่ดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักเข้ามา ไพ่เตือนแค่ในเรื่องของสุขภาพเองนะ ในเดือนนี้ชาววันพุธ วิงเวียนศีรษะเห็นไหมคะการเดิน การทรงตัว มึนๆงงๆ เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดจากบางครั้งเครียดกับงาน บางคนตื่นแต่เช้ามืด กว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะ เรียกว่าไม่ได้หยุดพัก ไม่ได้พักผ่อนเลยนะ เรียกว่าทำงานตลอด บางคนหยุดพักอยู่กับบ้าน แต่ยังก็ แต่ก็ยังคิดในเรื่องของงานนะคะ ยังคงต้องวางแผน วางแผนในเรื่องของงาน หรือถ้าแปดถ้วยเนี่ยค้าขายก็เรียกว่าค้าขายช่วงเช้ามืดได้นะ ช่วงค่ำๆอาหารโต้รุ่งอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าไพ่ชาววันพุธนะ ในเดือนนี้เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่าความรักนะคะ เรียกว่าชีวิตชีวิตไพ่ Judgment เห็นไหมทุกอย่างมันเปิดนะคะเออทุกอย่างมันเปิดดวงการงานเปิดนะคะนะได้บุญเก่าเข้ามาหนุนนำทำให้ทำอะไรมันก็ดูเรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางดีๆเข้ามานะคะ ประสบมีความเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันมีในเรื่องของคำว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตนะมากขึ้นนะคะ ด้วยบุญเก่านะคะ ด้วยสิ่งที่คุณใช้ความเพียรใช้ความพยายาม ใช้ความตั้งใจนะคะ มาหลายต่อหลายครั้งนะคะ ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่ามันก่อเกิดนะคะนะความสำเร็จละนะคะ เรียกว่าฟ้าดินเห็นเทวดาเห็นนะคะนะเรียกว่าเจ้านายก็เห็นนะว่าคุณมีความตั้งใจมากมายขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาววันพุธเลยทีเดียวนะคะตำแหน่งบ้านดีนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ในบ้านในครอบครัว หรือนะคะลูกหลานบริวารอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากลูกน้องนะคะ ราชินีดาบเนี่ยได้ลูกน้องที่เก่งนะ มีความขยันนะคะคอยคอย support คอยผลักดันคุณนะคะ เรียกว่ามีฐานดวงที่ดีนะคะ ตำแหน่งเพื่อนนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เรียกว่ามีในเรื่องของการให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามานะคะ ได้คู่หูได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ เรียกว่ามีสังคมที่ดีนะคะ รายล้อมไปด้วยสิ่งดีๆนั่นเองนะ ชาววันพุธในเดือนนี้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองดูนะ พอได้ค่าขนมอย่าเสี่ยงจนแบบมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถก็แล้วกันนะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็เหมือนที่บอกนะ ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคล หรือบางคนในเดือนนี้เด็กถือไม้เท้ามันมีดวงของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะ เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดนะคะ Judgment เดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนเดินทางไปแก้บนก็ได้นะไพ่ Judgment บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อาจจะเดินทางไปแก้บนนะคะ เดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆเห็นไหมเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ หรือถ้าเดินทางไกลสุดเนี่ย เด็กถือไม้เท้าส่วนใหญ่จะเป็น ลาวพม่า อินโดนีเซีย มาเลเซียนะคะ ใกล้ๆขอบขอบประเทศไทยนี้เองอาจจะไม่ได้ไกลนะ บางคนก็แค่อาจจะเดินทางไปทำงานแล้วเดินทางกลับบ้านด้วยนะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำเห็นไหมใกล้น้ำนะคะ เดินทางไปพักผ่อนนะคะ เดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปกับครอบครัวกับคนรักนะคะเออบางคนอาจจะไปอบรมไปประชุมงานสัมมนานอกสถานที่อะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันอ่ะเรามาดูเลขหน้าไพ่กันบ้างดีกว่า เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขศูนย์ นะคะ ที่จะให้โชคสำหรับชาววันพุธ ในเดือนนี้ถ้าถามว่าชาววันพุธนะคะทำบุญกับอะไรดีนะ ไพ่ Judgment นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ เออบริจาคนะคะนะเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรแบบนี้นะคะ ให้กับสถานที่ที่เขาเป็นถิ่นทุรกันดารสถานที่ที่เขามีความต้องการจริงๆนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธด้วยนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของชาววันพุธประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ